ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV อย่างปลอดภัย ไม่โกง 100%ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า Valor Pass Season 40 นั่นเองครับมาดูซิว่ากิจกรรมนี้เติม Valor Pass เนี่ยได้อะไรกันบ้าง วันนี้ TMC มีคำตอบนะครับ ก็อย่างที่รู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ย Valor Pass Season ใหม่นะครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อล่วงหน้านะครับจะอยู่ที่ 549 คูปองนะครับ สมมติคุณซื้อแล้วนะครับจะได้ถึงเลเวลประมาณ 30-40 เลยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับน่าจะ 30ป่ะ เพราะว่ามันบอกบวกเพิ่มค่าผลงานเลเวล 30 เลเวลนั่นเองนะครับ แล้วก็ผมคิดว่านะสมมติคุณแบบว่าซื้อ 549 คูปองอ่ะเพราะว่าภารกิจ อะอยู่เท่าเดิมมีจำนวนภารกิจเท่าเดิม แต่ว่าคุณได้เวลเพิ่มถึง 30 เลเวลถ้าถามว่าพี่ครับแล้วเลเวลสูงเนี่ยมันช่วยอะไรนะครับ เพราะว่าเลเวลสูงเนี่ยช่วยในการหมุนวงล้อเนี่ยนะครับ ยิ่งเวลาเราครบเวล 90 แล้วเนี่ยมันจะมีให้หมุนวงล้อสุ่มวงล้อใช่ปะโดยสุ่มวงล้อเนี่ยที่ผมดูเนี่ยน่าจะมีประมาณ 10 ถึง 12 ช่องนะครับประมาณนี้แล้วแต่ละช่องเนี่ยใช้แต้มผลงานค่อนข้างเยอะนะครับบางทีก็เสีย 100 200 ไปเรื่อยนะครับบางทีเนี่ยตอนนี้ผมเสียล่าสุดอยู่ถึง 250 ในการหมุนแต่ละครั้งนะครับ250หมายถึงว่า 250 ค่าผลงานนะแต่ว่าสมมติคุณเติมอันนี้ไปเนี่ย เวลาแปลว่าคุณเริ่มใหม่ปกติคนเริ่มปกติเริ่มที่0ใช่ไหมแต่เราเนี่ยสมมติเราเติมอันนี้ไปเราจะเริ่มที่ 30 แปลว่าค่าผลงานที่เหลือที่แบบว่าส่วนต่างเนี่ยเราจะสามารถเอาไปสุ่มในวงแหวนได้เลยนะครับในการสุ่มอ่ะ หรือว่าคุณมีโอกาสได้พวกของรางวัลแน่นอนนะแต่ผมไม่รู้นะว่ากรอบโปรไฟล์เนี่ยได้เป็นตอนไหน หรือว่ากรอบโปรไฟล์จะอยู่ในวงแหวนที่สุ่มนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเลยนะครับประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าพี่จะซื้อไหมผมซื้ออยู่แล้วครับ แต่ว่าไม่ได้ซื้อเป็นตอนนี้นะแต่ซื้อตอนราคา299คูปอง แล้วก็จะแจก 1 คนด้วยนะแต่ว่าจะสุ่มแจก 1 คนนะครับจากคนที่เติมเกมกับผม 100 บาทขึ้นไป จะมีชื่อในการสุ่ม Valor Pass ซีซั่นอะไรวะ ซีซั่นเนี่ย Valor Pass ซีซั่นเนี่ยนะครับเดี๋ยวใครอยากรู้เดี๋ยวก็ดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับส่วนของรางวัลเนี่ยก็พูดไปในคลิปที่แล้วแล้วเนาะก็จะมีพวก skin ของลินดิสนะครับถาวรเลยนะครับมี skin ของมีชุด skin ของลินดิสด้วยนะแล้วก็มี skin ของ เซฟิร่านะครับที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin อะไรนะครับประมาณนี้ นะครับประมาณนี้จริงๆนะครับสำหรับของรางวัลแต่ว่าที่ไฮไลท์เนี่ยก็คือกรอบโปรไฟล์ของ Valor Pass ซีซั่นนี้นะเป็นกรอบโปรไฟล์ที่แอนิเมชันด้วยนะครับมีการเคลื่อนไหวนะครับทุกคนถ้าทุกคนแบบ <laughs> เล่น ROV มาตั้งแต่แรกๆนะจะรู้เลยนะครับว่าไอ้กรอบโปรไฟล์ที่มันวิบวับเนี่ยส่วนมากเนี่ยราคา 3,000 ถึง 4,000 นะครับฉะนั้น การมาครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มค่าสุดๆนะครับแค่ได้กรอบโปรไฟล์ก็คุ้มแล้วนั่นเองนะครับ ยังไงผมก็ไม่รู้นะว่า แต่ผมคิดว่ากรอบโปรไฟล์น่าจะอยู่ในการสุ่มปะกงล้อสุ่ม นะครับน่าจะอยู่อย่างนั้นนะครับประมาณนี้นะครับจริงๆอ่ะ ผมจะมาทำกิจกรรมนี้นะครับผมไม่ได้จะมาตั้งใจทำกิจกรรมนั้นหรอกนะครับจะเอา skin ของเรียวมะนะ เพื่อเป็นการไม่รอช้าเราก็จัดกันเลยละกันนะครับ skin เรียวมะไปเลย let's go จัดแบบไม่รีรอ เร็วๆสิ เย้ได้ skin เรียวมาแล้วครับนี่แล้วก็สุ่มไปนะครับสุ่มไปอีกทีนึง skin คีร่าก็อยากได้นะอุ้ยเออร์บิวซี่อะไรคนเล่นเยอะเหรอ เอาจานผมสุ่มไปแล้ว สุ่มดีสุ่ม เขาบอกว่าผมไปอ่านคอมเมนต์นึงเขาบอกว่า skin ไอกิจกรรมเนี่ยคือมันไม่ได้ยากตรง skin แพงแต่ว่ามันยากตรง หาไม่เจอนี่แหละ มัน <laughs> หาไม่เจอนะครับเพราะว่า หายากแล้วกัน skin ดีๆเนี่ยหายากเหลือเกินนะครับ ผมสุ่มเมื่อตอนเช้าเนี่ยเจอแต่ skin เดิมๆนะสุ่มรอบนี้ก็เหมือนเดิมครับเจอแต่ skin เดิมๆเหมือนเดิมนะครับ จริงๆเนี่ยเดี๋ยว Valor Pass เนี่ยผมก็ ยังไม่มานะครับอุ้ยลอเลี้ยวโอ้โหลอเลี้ยวก็แพงนะ <laughs> ลอเลี้ยวก็แพงจัดนะโอเคยังไม่มีอะไรถูกใจนะครับ จริงๆผมตั้งงบไว้ได้300นะเพราะว่าเดี๋ยวอีก300เนี่ยแบ่งให้คนดูนะอีก300เนี่ยเดี๋ยววันที่10คูปองของผมก็จะเข้านะเพราะว่าผมเป็นสมาชิกของ RV Creator Club เนาะยังไงเดี๋ยวมันก็เข้าอยู่แล้วครับอันนี้180แล้วก็ใช้26อุ้ยนี่แพงนะ แพงนะครับเนี่ยเนี้ย ไม่เอาดีกว่า skin คีร่าถึงจะสวยก็เถอะนะครับแต่ว่ายังไม่เอา ยังไงมีถูกใจหรือเปล่าผมให้สุ่มอีก3รอบเอาเต็มที่อ่ะ เมื่อกี้ผมเอา skin ของใครวะเดี๋ยวมาไปแล้วนะ มาเถอะผมอยากได้ไวโอเลตนะครับไวโอเลต ยังไม่มาอีกเหรอฮะ มาเถอะ ไวโอเลตมาเถอะยังไม่มานะยังไม่มา818 82 16 82 16นะ2รอบนะครับ2รอบถ้าไม่มาเนี่ย เจอกันนะครับ ออกยากมากเลย skin ดูดิมันออกยากมากเลยอะทุกคน ข้อสุดท้ายครับข้อสุดท้ายละ แตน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 โอ้โห ไม่มีอันไหนถูกใจเลยนะครับรวมๆแล้วก็เสียไป200เลยนะแค่ค่าสุ่มนะครับ ประมาณนี้นะผมก็ไม่สุ่มต่อนะเพราะว่ามันโอกาสออกได้ skin ดีๆไม่ยากเหลือเกินนะส่วนใหญ่จะได้เป็น skin ซ้ำๆที่ผมไม่ชอบนะแต่ว่าได้ skin ของเรียวมามาก็ถือว่าดีแล้วนะครับนี่ กดรับก่อน เย้ skin เรียวมาตึงๆได้ skin เรียวมามาก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบบ้างไปดูกันเลย Let's go ละ go โอเคครับมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะสวัสดีคุณอาร์ม CH ด้วยนะครับตอนนี้ผมใช้ไมค์พูดครับแข็งมากโอ้โห คุณอาร์มพูดตรงนี้ผมให้ใจ สงสารนะครับสายฟรีดูต่อไปสวัสดีคุณริวความด้วยนะครับสวัสดีครับ กว่าจะ refresh ผมหมดคูปองเยอะไปเหมือนกันนะครับกว่าจะได้สิ่งที่เราต้องการนะแต่ต้องยอมเข้าใจมันรักครับใช่ครับสวัสดีคุณบอลวชิรวิทย์ด้วยนะผมก็ไม่เจอเหมือนกันนะครับ สุ่มเยอะกว่าซื้อนะครับสำหรับผมมูลาดมันไม่ออกจนกดตัวอื่นไปละบัดผมเลยสวัสดีคุณณัฐวุฒิด้วยนะครับสวัสดีคุณแฟนตาเซียด้วยนะครับ ทำคลิปมี skin ไหนบ้างนะครับอยากจะทำอยู่นะแต่ว่าลืมนะ แต่ที่แต่แรกจะทำอยู่ด้วยแต่ว่าลืมนะครับพอเวลาผ่านไปก็จะ4 ทุ่มแล้วนะครับ จะได้ว่าอัพ skin ซินจาก Legend เป็น Wave นะครับ300คูปองจะไม่ได้นะครับ100เหรียญอัพเกรด skin ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับคุณมารินเก้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับสวัสดีคุณอาร์มด้วยนะครับตอนนี้ผมแขนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะหายไปสักระยะหนึ่งนะครับไม่เป็นไรแล้วคุณอาร์มนะครับพักรักษาตัวให้หายดีนะครับแล้วมาเจอกันใหม่นะสวัสดีคุณ H New ด้วยนะครับไม่มีอัพเป็น S Team ฮะเจ้า735นั่นดินะครับมันไม่มีนะครับมีแค่Legend ไป Ultimate เท่านั้นเองนะครับคุ้มมากเลยครับสวัสดีคุณเซนแอนดิโอด้วยนะครับสวัสดีครับแม่เขียวบอกว่าดิมาแล้ว skin ไหนแรกไหนคุ้มสุดนะครับ คุณแบงค์ฮัลโหลสวัสดีครับผมอยากได้มี skin ดีๆได้เหมือนคนอื่นได้ครับแต่งบไม่ค่อยมีในตอนนี้เรียนครับผมก็จะเก็บตังค์เติมเกมผมก็คิดได้ว่าต้องเก็บตังค์จากค่าเทอมนี่แหละครับคนงบน้อยถูกต้องนะครับตอนนี้ค่าเทอมเราต้องมาก่อนนะครับเมื่อไหร่ที่เราเรียนจบเราจะได้เงินมาแล้วจากนั้นก็จะเอาเงินมาเติมเกมได้เหมือนกับผมนะตอนนี้ตอนแรกเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ทางบ้านไม่ค่อยมีตังค์นะตอนเรียนก็เรียนปกติเนี่ยได้เงินมาละ40 บาทบวกค่าน้ำมันนะทุกอย่างเลยเพราะว่าค่าน้ำมันผมเสียอาทิตย์ละ100แปลว่าผมมีเงินเก็บเงินกินเนี่ยวันละ20 บาทนะแต่ทุกคนถามว่าพี่อยู่ได้ไงเนี่ยใช่ครับผมห่อข้าวมากินโรงเรียนนะครับแล้วก็เก็บเงินเก็บนั้น20 บาททุกวันนั่นเองนะครับโอเคนะครับนี่ เพราะจะซื้อ skin Violet Care collab นะครับ500คูปองถือว่าคุ้มไหมคุ้มแน่นอนครับ skin Violet ปกติ500คูปองหายากมากขนาด skin Violet ล่าสุดอะที่เป็นกุญชรไหม900คูปองเหลือกเลยไม่สวยด้วย ดูสวัสดีคุณรักเอ็นดี้ด้วยนะครับกิจกรรมป่วยมากนะครับเข้าก็ช้าหน้าหงุดหงิดนี่ว่าประชดไม่เติมดีกว่าเกียรติ GM ใจเย็นนะใจเย็นนะ GM สปอนเซอร์ผมนะ สวัสดีคุณรักอินดี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณอาเรียนนะครับไม่ค่อยว่างเลยพี่ไม่เป็นไรนะคุณอาเรียนะครับตั้งใจเรียนนะครับไม่เรียนกันนอนนะสวัสดีคุณสุเอกสัมพันธ์ศิริกุลด้วยนะครับสวัสดีครับสุเอกนะครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับมาน่าจะมาหน้าเหมือนเดิมเลยนะครับสวัสดีครับ49ดวงแล้วคุณสุเอกกี่ดวงคุณสุเอก52ดวงนะครับคุณอาตูเรีย11ดวงนะครับสวัสดีคุณภาสกรด้วยนะครับสัมพันธ์สมัยติดนะครับสวัสดีครับก็เพิ่งมานะวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะที่ดูคลิปนี้จนจบเดี๋ยวเราพาไปดูอย่างหนึ่งแล้วกันดูดิสโกไปและนี่นะก็คือเพจของผมเองนะครับถ้าใครอยากจะเติมนะครับก็สามารถทักมาที่เพจแทงโกตี้ช็อปได้เลยสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้คือเติมครบ100 บาทจะมีชื่อในการสุ่ม valor pass ซีซั่นนี้นะครับ40นั่นเองนะครับเวลาที่จะถึงเนี่ยนะครับตอนนี้ก็มีทั้งหมด4คนนะครับได้แก่คุณอาทิตย์คุณภสินคุณ H New แล้วก็คุณอาร์โทเรียนะครับ4คนนะครับเดี๋ยวสุ่มแล้วก็ทักไปเลยให้สดๆไปเลยนะครับ300 บาทนะครับสำหรับ valor pass นะครับวันนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยสำหรับใครที่ดูคลิปผมบ่อยๆมาคอมเมนต์ช่องผมบ่อยๆนะครับก็ทักมานะครับแล้วบอกว่าพี่ครับผมชื่อนี้แคปหน้าจอมาให้ดูนะครับผมจะไปดูว่า ได้ใจเท่าไหร่นะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเติม50ก็มีชื่อในการสุ่มแล้วนะสำหรับ ปัจจุบันนะก็เห็นกันเยอะอยู่นะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับโค้ดในวันนี้คือ20นะครับใครดูคลิปนี้จบก็บอกมาด้วยแล้วกันนะวันนี้ผมก็ทำการซื้อ skin เรียวมาไปแล้วใครสุ่ม skin ไหนซื้อ skin ไหนไปก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนตัวขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันวันเพ็ญเดือน12บ๊ายบายครับผมเจอกันครับผมบ๊ายบายไป